AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะครับผม เมื่อคืนฝนก็ตกลงมาหนักพอสมควรครับ เพราะตอนนี้ก็อยู่ในเดือนของช่วงของเดือนตุลาคมนะครับ จะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนก็คือเข้าสู่หน้าหนาวละ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังมี ฝนที่หลงฤดูมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาดูผักสลัดแล้วกันครับ ชวบก่อนไปดู ผมให้เห็นวิถีชีวิตของ สิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างกบนะครับผม ที่จะต้องเสี่ยงชีวิตมาตายบน ถนนที่จะต้องข้ามทางมา โอเค อันนี้ก็จะเป็นผักสลัด กินโอ๊ก อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปรอบนึงนะครับ เดี๋ยวรอบที่2ใส่ปุ๋ยเสร็จก็จะคลุมหน้าดินละ แล้วก็ จะเริ่มใช้น้ำหมัก จุลินทรีย์ เข้าไปช่วยเสริมสารอาหารของผักสลัดให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละวัน ทุกวันที่ผมต้องตื่นมาผมต้องมานั่งเช็คอะไรก็คือ นี่แหละครับนั่งเช็คดูว่า ผักสลัดมีหนอนลงไหมกินใบไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับ ว่ามันเป็นยังไงไหมเราก็ค่อยมาดูถ้าเจอหนอนเราก็ต้องรีบฆ่ามันตั้งแต่ช่วงแรกๆวิธีการดูก็คือ ดูว่าใบของผักสลัดนะครับมันมีร่องรอยของการ ที่ถูกหนอนกินไหมประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ ถามว่าการปลูกผักสลัดออร์แกนิกเนี่ยมัน ปลูกยากไหม จะว่ายากก็ยากครับจะว่าง่าย ก็ง่ายมันก็ไม่ง่ายมากครับแต่มันต้องอาศัยการดูแลที่ ค่อนข้างละเอียดหน่อย หมายความว่าต้องค่อนข้างพิถีพิถันกับมันหน่อยครับในการดูแลเพราะแต่ละ ช่วงวัยของมันอ่ะ การดูแลก็จะแตกต่างกันอย่างเช่นช่วงหน้าฝนก็จะดูแลอีกแบบหนึ่งช่วงหน้าหนาวก็จะดูแลอีกแบบหนึ่ง หรือช่วงหน้าร้อนเนี้ยก็จะการดูแลของผักสลัดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นเราแค่ต้องเข้าใจวิถีของการปลูกผักสลัดแบบออร์แกนิกอะครับว่ามันจะต้องมี ที่แน่ๆเลยเราไม่ใช้ยาเคมีปุ๋ยเคมีต่างๆใช่ไหมครับยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยเกี่ยวกับพวก จุลินทรีย์น้ำหมักอะไรเป็นตัวหลักๆอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยศึกษาเรียนรู้มันแล้วก็ ศึกษาเรื่องดินศึกษาเรื่องปุ๋ยศึกษาเรื่องสารอาหารต่างๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆประมาณนั้นครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะ หันมาปลูกผักสลัดแบบออร์แกนิกแบบ 100% แบบผมนะครับผม นี่แหละครับ ในทุกเช้าของผมที่จะต้องตื่นมาก็คือหนึ่งตื่นมา เพื่อดูว่าผักสลัดมีหนอนกินไหมอันดับแรกนะครับมีหญ้าขึ้นไหมมีหญ้าขึ้นก็ถอนมันออกอะไรเงี้ย แล้วบางทีต้นไหนมันโตไม่เสมอกันอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องยอมรับมันว่าอาจจะมีบางต้นแหละที่อาจจะเติบโตได้ไม่ดีเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆถามว่าเราจะเลี้ยงมันต่อไหมถ้าเราไม่อยากจะเลี้ยงมันต่อเราก็ถอนมันทิ้งเอาดินก้อนนี้ไปปลูกผักสลัดแล้วต่อไปรอได้เลย ประมาณนั้นครับ อันนี้ก็ ฝนตกเมื่อคืนนะครับน้ำเต็มถังเลย200 ลิตร เพราะนั้นช่วงหน้าฝนมันก็จะประหยัดน้ำหน่อยผมก็จะเอาน้ำพวกนี้ครับมาใช้ในการรดผักสลัด แล้วก็บางทีช่วงไหนตกหนักๆเราก็ไม่ต้องรดน้ำผักสลัดเลยอาจจะใช้ ไตรโคเดอร์มาเข้ามาลดหลังฝนตกนิดหน่อย เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา อันนี้ก็เป็นผักสลัดที่ผมกำลังจะย้ายมาลงมาวางไว้ที่นี่นะครับ เพราะว่าในบ้านของผมก็จะ ปลูกผักสลัด เตรียมปลูกผักสลัดล็อตต่อจากนี้ไปอีกรุ่นหนึ่งได้ครับผม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมจะปลูกรุ่นหนึ่งก็ประมาณ7แปลง7แปลงถึง10แปลงโดยประมาณนะครับเพราะผมเวลาผมหว่านเพาะเมล็ดผมก็กะเอา ว่า ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ที่จริงปลูก3ชนิดแต่มีลูกค้าซื้อไปชนิดหนึ่งแล้วนะครับผักสลัดรุ่นนี้มันก็จะเหลืออยู่แค่ green oak กับ green cos แค่นั้นเอง แล้วเมื่อเช้าเมื่อวันก่อนผมเห็นว่า ผักสลัดของผม เหมือนจะโดน หนอนกินนะครับ อาการหนอนกินเป็นยังไงก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆช่วงนี่แหละครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับหนอนกินของแท้ แล้วผมก็เจอหนอนแล้วด้วย นี่ตัวใหญ่ไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ ที่มันกินผักสลัด แบบนี้เลย เราจะเป็นต้องฆ่าครับถ้าไม่ฆ่ามันผักสลัดของเรารุ่นนี้มันก็จะไม่โต ขอโทษด้วยนะ เนี่ย ข้อดีของการปลูกผักแบบแปลงนี้ก็คือ มันจะลุกลามไปต้นอื่นได้ยากเพราะว่ามันอยู่คนละถุง ถ้าเป็นดิน ปลูกแบบแปลงใหญ่อะครับมันจะเป็นดินก้อนเดียวกันหมด มันก็จะทำให้ หนอนไต่ไปกินต้นอื่นๆได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นครับแต่ถ้าเป็นดินคนละถุงอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไต่ไปยากหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็จะกินแค่ต้นเดียวเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเวลามันเกิดปัญหาครับมันเกิดปัญหาที่ต้นเดียวครับเพื่อนๆเกิดปัญหาที่ต้นเดียวคือเราก็ไม่โทษมันเนาะ มันก็ต้องการ ความอยู่รอดมันก็เลยต้องกินผักสลัด เราก็จำเป็นจะต้องฆ่ามันครับเพราะถ้าไม่ฆ่ามันมันก็ ลุกลามไปที่อื่นๆต่อเราก็ต้องขอโทษมันด้วยจริงๆ แต่ถ้าถามว่าความเสียหายแบบนี้มันก็จะเสียหายได้นิดเดียวก็คือเสียหายแค่ต้นเดียวแค่นั้นนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าปลูกเป็นแปลงก็อาจจะเสียหายทั้งแปลงได้เหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะลุกลามไป ต้นอื่นๆได้ง่ายอย่างเช่นมัน วางไข่อย่างเงี้ยครับมันก็จะลุกลามไปต้นอื่นได้แบบตื่นเช้ามาเจอไปเลย10ต้นอย่างเงี้ยครับมันก็น่าตกใจเหมือนกันซึ่งผมก็เคยเจอมาแล้ว10-20ต้นอย่างเงี้ยครับ ภายในคืนเดียวมันกินแบบตื่นเช้ามามันเหี้ยนอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ เพราะตอนวางไข่เราไม่รู้เนาะวางไข่ใต้ใบเราไม่รู้ว่า มันวางไข่ยังไงเราก็อาจจะใช้พวก น้ำหมักต่างๆไอ้พวกอะไรอะ พวกอะไรที่ น้ำใบยาสูบอะไรเงี้ยน้ำใบยาสูบหมักมาลดราดเพื่อให้มันมีกลิ่นเหม็นเพื่อไม่ให้ผีเสื้อมาบินมาวางไข่อย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็มันก็ไม่ได้เสมอไปประมาณนั้นครับแต่ช่วงที่หนอนระบาดหนักที่สุดก็คือหน้าร้อนเนี่ยแหละครับ แต่หน้าฝนกับหน้าหนาวอาจจะระบาดน้อยหน่อย ประมาณนั้นครับผม เพราะนั้นมือใหม่ทุกคนที่อยากจะปลูกผักสลัดนะครับแนะนำให้ปลูกหน้า หนาว มันอาจจะช่วยทำให้เพื่อนมีกำลังใจในการปลูกผักสลัดแบบออร์แกนิกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะดูแลง่ายแล้วเราทำให้เราไม่ท้อเพราะว่าผักสลัดก็ไม่ต้องรดน้ำมากอย่างเงี้ยครับ อากาศก็ไม่ร้อนเกินไปอย่างเงี้ย แล้วก็ อะไรอะ แล้วก็พวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆหนอนต่างๆก็จะมีน้อยกว่าฤดูกาลอื่นๆประมาณนี้เลยครับผม ไปซะละจะรอดไหมเนี่ยต้นนี้ ก็รอใบรุ่นต่อไปงอกออกมาแล้วกันนะครับ ก็หวังว่า อาจจะไม่ได้ขายแต่อาจจะได้กินประมาณนี้ครับ สำหรับต้นนี้ โอเค คร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ เพราะนั้นก็คืออยากจะบอกว่าการปลูกผักสลัดนะครับมันจะต้องอาศัยการดูแลอย่างต่ำเลยก็คือเช้ากลางวันเย็น ในการรดน้ำครับเพื่อนๆนี่แค่เรื่องรดน้ำนะครับ ส่วนเรื่องจะดูแลเรื่อง เชื้อโรคเชื้อราต่างๆเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเลยที่เพื่อนๆจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมดูว่า ถ้ามันเป็นโรคนี้จะดูแลมันยังไงทำไมผักไม่โตเพราะอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเราจะแก้ปัญหายังไง ต่างๆเยอะแยะไปหมดมันมีอะไรให้เราต้องได้แก้ได้เรียนรู้ได้อะไร ตลอดอะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะปลูกผักมากี่ปีอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องอาศัยการเรียนรู้การพัฒนาแล้วก็การต่อยอดต่างๆหรือการประยุกต์ใช้ ในบางสิ่งที่เรามี และในบางสิ่งที่เราไม่มีอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเอาประยุกต์มาใช้แล้วก็ ลองดูว่าอะไรมันจะทดแทนกันได้บ้างประมาณนี้ครับเพื่อนๆคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับวันนี้โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นเลยครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ